ตัวกันแดดตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นโลชั่น base คือในความรู้สึกเราอ่ะมันเป็นกึ่งโลชั่นกึ่งเจลครีมงั้นเดี๋ยวบูมให้ดูเนื้อสัมผัสของเขาก่อนละกันเนาะเนื้อสัมผัสของเขาจะเป็นประมาณนี้ต้องบอกว่าเขาก็มีความคงตัวในระดับหนึ่งนะแต่เวลาที่เราเกลี่ยลงไปบนผิวอะครับคือถ้าเกิดเพื่อนๆดูในกล้องนะคือเขาซึมลงบนผิวเนี่ยไวมากแค่เกลี่ยแค่แป๊บเดียวครับก็ซึมลงผิวหมดแล้วเนาะเจ้ากันแดดตัวนี้เนี่ยมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า encapsulation technology นะครับคือเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยในการกักเก็บคุณค่าของสารสกัดเนาะให้มีประสิทธิภาพยาวนานมากยิ่งขึ้นทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นได้อย่างยาวนานมากยิ่งขึ้นด้วยโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปทาให้ดูกันเลยละกัน โอเคก็เรียบร้อยนะบุญทางสองด้านเรียบร้อยแล้วก็ประมาณนี้เนาะคือต้องบอกว่าเป็นกันแดดตัวหนึ่งที่สามารถใช้ได้ทุกวันเลยก็ว่าได้เนาะสำหรับบูมนะ finishing หลังจากที่ทากันแดดตัวนี้แล้วเนี่ยผิวของเราเนี่ยยังดูชุ่มชื้นแต่ว่าไม่ทำให้ผิวของเราเนี่ยมันจนเกินไปสำหรับวันสบายๆเนี่ยบูมก็จะทาแค่นี้เนาะแต่สำหรับวันไหนเนี่ยที่เรามีอีเวนต์หรือต้องไปออกงานเนี่ยสามารถใช้กันแดดตัวนี้เนี่ยแทน makeup base ไปเลยในตัวเนาะแล้วก็ตามด้วยการลง makeup ต่างๆเนาะว่าแล้วเดี๋ยวบูมก็ขอไปลง makeup ให้ดูก่อนละกันว่าหลังจากลง makeup แล้วเนี่ย finish look เป็นยังไงบ้างโอเคงั้นเดี๋ยวกลับมาดูกันครับโอเคบูมก็ลง makeup เรียบร้อยแล้วเนาะทั้ง BB แล้วก็แป้งฝุ่นนะต้องบอกว่าบูมชอบ finish look ของกันแดดตัวนี้มากๆเลยนะเพราะว่าทำให้ผิวของเราเนี่ยยังดูชุ่มชื้นยังดู glow สุขภาพดีเนาะที่สำคัญเนี่ยคือเขาสามารถใช้แทน makeup base ไปได้ในตัวทำให้เวลาเราลงพวก base makeup ต่างๆไม่ว่าจะเป็น BB cushion หรือว่ารองพื้นเนี่ยมันลงได้เรียบเนียนแล้วก็ smooth มากยิ่งขึ้นเนาะ